สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ก็อาจจะมาถึงชยพลก็ น่าจะ 11 นาฬิกาเข้าไปแล้วครับ ตัดกล้วยเสร็จเอาไปไว้ที่โรงเขาเที่ยวหนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาลงนี่ ครับ10 กว่าต้นนะครับ เอามาลงที่ทำงานนะครับ เพิ่งมาถึงแต่ยังไม่ได้เก็บขี้เลยครับ เรื่องหญ้าพี่ยันแกวให้เรียบร้อยครับ แกอยู่กับบูด้าครับ ชยพลอยู่กับบูด้า มาถึงเสียงดัง พักให้หายเหนื่อยก่อนครับแล้วก็ ลมเย็นนะครับลมมันเย็น ลมเย็นดีเลยละครับ นั่งพักให้หายเหนื่อยสักแป๊บครับผมไม่ไหว อากาศเย็นดีครับ ไม่ร้อนแดดแต่เหนื่อย เหนื่อยแบกกล้วยครับ ก็มาถึง เขาให้หญ้าแล้วแต่ไม่รู้ให้น้ำยังครับเขายังไม่ได้ให้ ยังไม่ได้เก็บขยะที่ช้างที่มาเลยครับ เละเทะไปหมด ก็เดี๋ยวนั่งดูชยพลสัก10 นาทีนะครับ พักเหนื่อยไปด้วยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวให้น้ำ ให้น้ำกินแล้วก็เดี๋ยวให้ลงไปนอนน้ำนู่นครับ ในสระน้ำกับควายนะครับ ควายสีชมพู ตีปอกไว้ครับตั้งแต่เมื่อวาน ดีนะครับลมเย็นแต่ลมไม่เย็นนะชวนชยพลให้ลงเล่นน้ำแล้วก็ได้ลงเล่นกับชยพลด้วยเลยครับนู่นสระ นะครับ ดีแต่ว่าลมเย็นครับเหงื่อแห้งแหละ ไอ้หนูสวัสดีครับยังลูก สวัสดีครับยัง สวัสดีครับพ่อยัง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ เดี๋ยวพาลงเล่นน้ำลูก นะครับ ก็เดี๋ยวพักแค่5 นาทีพอครับ มาถึงเขาแล้วก็รอนานก็ไม่ได้ สงสาร นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เราเดี๋ยวค่อยเจอกันครับผมสวัสดีครับ